ว้าว ว้าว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  ไอ้ เขาไอเด็กน้อยนาเพียง เขาออกมาเต้นแคทเดินแคทวอล์กมันต้องพรมแดง ไม่ใช่พรมเขียวป๊าด FC เอ้ย โอ้โห ผัวค่อยแต่งบ้านทำสวนทั้งวันต้องให้รางวัล ลูกค่อยเสียใส่ละไอ โอ้ ไปไปไปเดี๋ยวโคกเอ้ย ลูกก็เสียปล่อยลูกเดินเล่น ลูกเจ้านี่มันไวแท้ๆ เดี๋ยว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 ขอเรียกพี่โคกก่อนเด้อ FC เด้อไปใส่ก็บ่รู้ ว้าวพี่โคกโอ้นู่นพี่โคกอยู่นู่น ชมพระอาทิตย์เดี๋ยวลูกเอ้ยไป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  FC ไทยอุดรแต่งสวนทั้งวัน นะคะ ไปแล้วลูกพี่นัทก็ เก็บเสื้อผ้าเสื้อผ่อนนะ นี่ค่อยโล่งไปแล้วนะคะ FC ค่อยๆโล่งไปแล้วไป ดูพี่โคกสิ โอ้โห พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โคกเดี๋ยวให้พ่อมาจัดการ โอ้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็วไอ้ ดูไปไหนมาไปไปไปหลังบ้านไปหลังบ้านป้านุ่น FC ไปเร็วเร็วหลังบ้านอยู่ไหน ไปดูที่พ่อมานี่มา ตามแม่มา มานี่มาทางนี้ จะพาบ้านนี่มานี่ ไปเร็วเร็วนำหน้าไป ไปไปไปเออนำหน้าไป เอ้ย ต้องให้ตามบอกกล้าไปไหนคนเดียวหรอกหมาตาขาวเนี่ย FC เอ้ย บอกกล้าไปไหนคนเดียวหรอก <sighs> นี่ไง ตามตัวเจอแล้วไง นู่นไปหาอีกแล้ว <laughs> ตกบ่อน้ำค่อยสีขำให้ตายเลยนี่ โอ้ FC บรรยากาศใช่นะคะ FC ใช่เลย นี่แหละค่ะ โอ้โห ถ้าเราทำแล้วมันออกมาสวยเนาะ เราก็ภูมิใจเนี่ย โอ้ ไอ้ สามต้นหนูนี่ยังไม่ได้โดนน้ำเลยอะ่ะ มา เดี๋ยวหนูจะเสียบปั๊มน้ำให้ไอ้ ไอ้ต้องนาหนุกไหม โอ้โหหล่อนเพื่ออาบน้ำนั่นน่ะ ดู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 ก็ทำ มาเร็วเร็วเร็วตามพ่อมา โอ้ยไปอยู่กลางทาง บ่กล้าไปไหนไกลหรอกไอ้ ดูเดินตามเดินตาม เอาแกล้งแล้วก็แป๋งหล่นใส่หัวสักทีนี่อ่ะ โอ้ยบ้านยังไม่เสร็จยังรก ยังโรยเต็มที่โอ้โห โอ้โห มีดอกไม้ด้วย <laughs> เพิ่งเห็นโอ้พี่คกพี่คกจะไปไหนมานี่มามานี่หาแม่มา เดี๋ยวแม่นั่งเล่นเลยโอ้ตูดใครวะ <laughs> ตูดใครมา เอาน้ำใส่ตุ่ม น้ำใส่ตุ่ม โอ้โห วันนี้เนาะ ทำงานทั้งวันเลย โอ้โห เราสองคนทำงานทั้งวัน เดี๋ยวนะ ไปไหน ไปไหน ไปอีกแล้ว เอ้า เกิบเสีย ผู้ใดขโมยเกิบแม่ เอาเกิบมาเดี๋ยวนี้ ไปแล้ว <laughs> เอฟซี หมาขโมยเกิบ เอาเกิบอีแม่มา พูด มันบ่ให้หนูตามมัน เอฟซี มันเอาเกิบหนูไปใส่แล้วนั่นน่ะ ว้าย เอาเกิบแม่มา นั่น <laughs> คาปาก เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาเกิบมา <laughs> เร็ว มันจะให้หนูออกไปข้างนอกกับมัน เอฟซี ดูความเจ้าเล่ห์ เอาเกิบแม่มา โอ้ย หมาขโมยเกิบ <laughs> เอฟซี หมาขโมยเกิบ บ่ต้องมาหาเร็ว มา มาหาแม่มาเร็ว เอาเกิบมาให้แม่ เดี๋ยวแม่พาไป นั่น มันจะให้หนูพามันไปข้างนอก เอฟซี แล้วมันก็ขโมยเกิบ แล้วคิดเดี๋ยวแม่มึงไม่เจ็บขาเนี่ย เร็วๆ เอาเกิบขึ้นมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ว่า แม่บ่ตามเด้อ บ่ไปเด้อ แค่เกิบแม่ทิ้งรถ บ่ไปเด้อ บ่ต้องมาเจ้าเล่ห์ เอาเกิบมา เดี๋ยวจะพาไป เร็วๆ เอารองเท้ามาคืน มาเร็วๆ เลย เร็วๆ บ่ต้องแวะ มา เออ เอารองเท้ามาคืน เดี๋ยวจะพาไป โอ้ย ประชดประชัน จะพาให้เดินเล่น มาเลย บ่ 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 บ่ต้องเอาทิ้งของ เอาเกิบขึ้นมา <laughs> ขาปาก ยัง เลย ลงน้ำ ไปแล้ว ไอ้มันเอาเกิบ <laughs> กลับมาเดี๋ยวนี้ โอ้ย มาเร็ว ไอ้คนขโมยเกิบ <laughs> เร็วๆ ไปเร็ว พ่อเรียกมาหน่อยดิ เอาแล้วมา เร็ว โดด เออ เอาเกิบ <laughs> ไอ้มันเอาเกิบหนูไป มันไปเร็ว เร็วเร็ว เอาเกิบมา <laughs> โอ้ย ข่อยปวดหัวกับหมาข่อย <laughs> โอ้ย อ่ะ เอฟซี คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ ข่อยไปตามเกิบก่อนเด้อ เออ สวัสดียามเย็น เกิบเสีย เดี๋ยว เดี๋ยว เกิบอยู่ไส
นู่น
โอ้โห ข้าไปนู่น
เสียงไว้เลย
แม่มันเอาเกิบไปเสี่ยง เอฟซี เอ้ย นู่น ดูมันทำกับแม่มัน เอฟซี เอ้ย หมาคาบเกิบเป็นอย่างนี้นี่เอง บ่ต้องตามมาเลย หยุด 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 บ่ บ่ โอ้ เลยไป เลยไป เออ เลยไปเลยนะ มานี่ มานี่ เร็ว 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 เข้าบ้านแล้ว เร็ว เร็ว หวัดดีเอฟซีก่อน อาบน้ำแล้ว มาเร็ว มาเล่นกับพ่อมา มา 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 อุ้ย ไป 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 โอ้ เออ เล่นกันไป เออ หอมยังลูกเจ้าอะไอ้ เออ
ต้องอาบน้ำอีกรอบ
อาบน้ำอีกรอบ
พี่โถ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพาไป
เออ อ่ะ คลิปนี้แค่นี้ เอฟซี เด้อ หมาคาบเกิบ สวัสดีครับ